วงจรไฟฟ้ากระแสสลับนะครับ เรื่องนี้เราจะมาดูจำนวนเชิงซ้อนนะครับ หัวข้อนะครับจะมีอยู่ทั้งหมด 6 หัวข้อนะครับ 3.1 จำนวนจริงนะครับ 3.2 จะเป็นจำนวนจินตภาพ 3.3 ความหมายและจำนวนเชิงซ้อนนะครับ 3.4 รูปแบบของจำนวนเชิงซ้อนนะครับ 3.5 การเปลี่ยนรูปแบบของจำนวนเชิงซ้อน และ 3.6 การคำนวณจำนวนเชิงซ้อนด้วยวิธีต่างๆนะครับ เรามาดู 3.1 นะครับ จำนวนจริง จำนวนจริงหมายถึงค่าที่สามารถนับจำนวนได้ว่ามีมากหรือน้อยเท่าใดนะครับ ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็น 2 จำนวนคือ 1 จำนวนตรรกะนะครับ ก็คือเป็นตัวเลขจำนวนเต็มนะ หรือจำนวนเศษส่วนเลขทศนิยม ค่าคงที่และจำนวนแน่นอนตัวนี้เป็นจำนวนตรรกะนะครับ ส่วนจำนวนอตรรกะนะครับ คือเลขไม่สามารถหาได้นะครับ หาค่าได้ถูกต้อง เลขนั้นจะเป็นเพียงค่าประมาณการนะครับ หรือค่าประมาณขึ้นมานะครับ เรามาดูตัวอย่างนะครับ เห็นไหมครับ ตัวนี้คือเป็นจำนวนจริงนะครับ ถ้าเราดูจาก0นะครับจำนวนเต็มก็ 1 2 3 4 5 หรืออาจจะเป็นลบ1ลบ2ลบ3ลบ5นะครับ ก็คือแบ่งครึ่งตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นพวกล็อก พวก exponential พวกต่างๆนะครับ ถ้าเป็นค่าพวกนี้คือเป็นจินตภาพนะครับ ก็คือค่าประมาณการนะครับ 3.2 นะครับ จำนวนจินตภาพนะครับ หมายถึง ค่าไม่สามารถทราบจำนวนว่ามีมากหรือน้อยเท่าใดนะครับ ได้แก่ค่าที่ถอดรากที่2ของจำนวนจริงที่ติดลบนะครับ เรามาดูนะครับตัวอย่างนะครับ 0มันจะติดค่า j นะครับ ฝั่งนี้ j 1 j 2 j 3 j 4 j 5ฝั่งนี้ติดลบ j 1 j 2 j 3 j 4 j 5นะครับ ถ้ามีติดค่า j ก็คือเป็นค่าจำนวนจินตภาพนะครับ ตัวนี้ imaginary นะครับ number นะครับ ต่อไปนะครับ 3.3 นะครับ ความหมายของจำนวนเชิงซ้อนนะครับ ตัวนี้เราฟังไปก่อนนะครับ เราอาจจะยังไม่เข้าใจนะครับค่อยๆทำความเข้าใจไปนะครับ บางคนไม่รู้จำนวนเชิงซ้อนคืออะไรนะครับ จำนวนเชิงซ้อน หรือจำนวนตัวเลข complex number นะครับ หมายถึง การนำเลข ที่เป็นจำนวนจริงกับจำนวนจินตภาพ มาเขียนรวมกันนะครับ อยู่ในรูปของ z Z เป็นอักษรกำกับนะครับ โดยมีรูปแบบพื้นฐานดังนี้นะครับ z เท่ากับ x บวก jy เราดูสมการนี้สมการแรกนะครับ z ก็คือ เท่ากับ x บวก jy ตัวนี้ก็คือเราเอาจำนวนจริงนะครับ มาบวกกับจำนวนจินตภาพเห็นไหมครับ x คือจำนวนจริงนะครับ ส่วน jy คือจำนวนจินตภาพ ก็คือค่าที่เราหาค่าไม่ได้นะครับ เราจะหาค่าตัวนี้ยังไงนะครับ เราไปดูกันนะครับ ในรูปแบบที่ 3.4 นะครับ รูปแบบของจำนวนเชิงซ้อน ที่เราคุยกันในสไลด์ที่แล้วนะครับ z เท่ากับ x บวก jy นะครับ เป็นรูปแบบของ rectangular form นะครับ สามารถแปลงในรูปแบบอื่นๆได้นะครับ จากรูปตำแหน่งของ z นะครับ เรามาดูรูปตัวอย่าง แกน y นะครับ แกน y เป็นจำนวนจินตภาพติดค่า j เห็นไหมครับ jy ตั้งแต่ 0 ขึ้นมาตัวนี้นะครับ ติดค่า j หมดนะครับ ฝั่งนี้คือแกน x เป็นจำนวนจริงนะครับ โดยเราจะหาค่า r ตัวนี้ r มีค่าเท่ากับ z ตัวนี้นะครับ ดังนั้น z ตัวนี้เท่ากับ x jy นะครับ เห็นไหมครับ ในรูปนี้เราสามารถเขียนได้ หลาย ๆ รูปแบบนะครับ อันนี้เราจะเขียนในรูปของสมการ x และ y นะครับ x เห็นไหมครับ x เท่ากับ r cos theta cos theta ก็คือเป็นมุมที่แตกออกจากแกน x นะครับ แตกออกจากแกน x ตัวนี้ก็คือตัวนี้เป็น cos นะครับ ดังนั้นตัวนี้เท่ากับ r cos theta นะครับ ต่อไปนะครับ ยังมีสมการนี้มาให้ดูนะครับดูเปรียบเทียบนะครับ z บวก z เท่ากับ x บวก jy ตัวนี้นะครับ ต่อไปเราจะเขียน y นะครับ y ก็คือ r sin theta y ก็คือส่วนกลับของ x นะครับ ถ้าฝั่งนี้เป็น cos ฝั่งนี้ก็จะเป็น sin นะครับ สมการเห็นไหมครับ z เท่ากับ x บวก jy อันนี้อยู่ในรูปของ rectangular form นะครับ และแทนค่า x และ y ก็จะได้นะครับ z เท่ากับ r cos theta บวก j r sin theta นะครับยังติดค่า j อยู่นะครับ จินตภาพ ถ้าไปเขียนในรูปของแบบตรีโกณมิตินะครับ ตรีโกณมิติฟอร์มนะครับ จากทฤษฎีของ พีทาโกรัสนะครับ เกี่ยวกับสามเหลี่ยมมุมฉาก สามเหลี่ยมมุมฉากก็คือ a เท่ากับ ตัวนี้จะเป็น a เท่ากับ b กำลัง square root a กำลัง2 b กำลัง2บวก c กำลัง2ตัวนี้นะครับ แต่ถ้าตัวนี้เราจะมาแทนค่าของ x กับ y ใช่ไหมครับ เราก็จะให้ r เท่ากับ square root x กำลัง2บวก y กำลัง2นะครับ ถ้าต้องการหาค่าซีตาก็ตัวนี้เป็น arctan นะครับ arctan ในวงเล็บ y ส่วน x ก็คือ y หารด้วย x นะครับ วงเล็บปิดนะครับ หรือเราจะเขียนแบบในรูปแบบตัวนี้ก็ได้นะครับ z เท่ากับ square root x กำลัง2บวก y กำลัง2มุมซีตาตัวนี้นะครับตัวนี้เป็นมุมนะ arctan y ส่วน x นะครับ เราก็จะได้ z เท่ากับ r มุมซีตานะครับ ถ้ารูปนี้มันจะอยู่ในรูปของ polar form นะครับ ต่อไปนะครับกฎของ Euler นะครับ Euler formula นะครับ จะได้ exponential j theta นะครับ เท่ากับ cos theta บวก j sin theta นะครับ ดังนั้นเราก็จะได้ z เท่ากับ r นะครับ exponential j theta นะครับสรุปนะครับ เราจะสรุปรูปแบบการเขียนจำนวนเชิงซ้อนในรูปแบบของสมการต่างๆ ในตารางที่ 3.1 นะครับแบบ rectangular form นะครับ เราก็จะสามารถเขียนได้ z เท่ากับ x บวก jy นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบตรีโกณมิตินะครับทฤษฎีของพีทาโกรัสนี้นะครับ เราก็จะเขียนได้ z เท่ากับ r วงเล็บ cos theta บวก j sin theta นะครับ รูปแบบของ polar form z เท่ากับ r มุม theta นะครับ รูปแบบของ exponential นะครับ z เท่ากับ r exponential j theta นะครับต่อไปนะครับ 3.5 การเปลี่ยนรูปแบบของจำนวนเชิงซ้อนนะครับหลักๆก็จะมีอยู่ 4 แบบนะครับ ดังที่กล่าวมาแล้วในสไลด์ที่แล้วนะครับ สามารถเปลี่ยนในรูปแบบใดก็ได้ ดังตัวอย่างต่อไปนี้นะครับเราดูตัวอย่าง 3.1 นะครับ ในตัวอย่างที่ 3.1 เขาว่าจงเปลี่ยน 4 บวก j 3นะครับ ให้อยู่ในรูปของตรีโกณมิตินะครับ exponential และ polar form นะครับวิธีทำนะครับ จากโจทย์เขากำหนดให้ x เท่ากับ 4 เห็นไหมครับ y เท่ากับ 3 จากสมการนะครับ r เท่ากับ x กำลัง2บวก y กำลัง2และ theta เท่ากับ arctan y ส่วน x นะครับ เราก็สามารถแทนค่าขั้นตอนแรกเรามาดูตัวนี้ก่อน x กำลังสองก็คือ 4 นะครับ x เท่ากับ 4 ก็คือ 4กำลังสอง 3กำลังสองก็คือ y นะครับ y กำลังสองก็คือ 3แทนค่า 4คูณ4เป็น 16 นะครับ 3คูณ3เป็น 9 9บวก16เท่ากับ 25 25 ถอด root square root 2ก็คือรากที่ 2 นะครับ รากที่ 2 ออกมา square root ตัวนี้ออกมา เท่าไหร่คูณกันแล้วได้ 25 นะครับ ก็คือ 5 5 25 ดังนั้น r เท่ากับ 5 นะครับ ต่อไปเราจะไปหามุมซีตานะครับ arc tan y ส่วน x นะครับ เท่ากับ y ก็คือ 3 นะครับ x ก็คือ 4 3 ตั้งหารด้วย 4 เท่ากับ 0.75 นะครับ กด arc tan ในเครื่องคิดเลขออกมานะครับ เราก็จะได้ 36.87 นะครับ หน่วยเป็นองศานะครับ มุมซีตาหน่วยเป็นองศานะครับ จากรูปตรีโกณมิตินะครับ เราก็จะได้ r วงเล็บ cos ซีตาบวก j sin ซีตานะครับ เราก็จะแทนค่า z เท่ากับ 5 นะครับ r เท่ากับ 5 cos ซีตาก็คือ 36.87 องศานะครับ บวก j sin ซีตาก็คือ 36.87 องศาตอบนะครับ อันนี้เราเขียนในรูปของตรีโกณมิตินะครับ ในโจทย์เขาบอกว่าให้เปลี่ยนรูปนะครับเราก็เปลี่ยนแต่รูปอย่างเดียวไม่ต้องหาคำตอบนะครับเราได้คำตอบมาแล้วนะครับนี่ต่อไปนะครับ จากรูปแบบของ exponential นะครับสมการก็ได้ z เท่ากับ r exponential j theta นะครับ เราก็ตอบเลยครับ z เท่ากับ 5 นะครับ r เท่ากับ 5 exponential j theta ก็ 36.87 องศาตอบนะครับ รูปของแบบโพล่านะครับ เราก็จะได้ z เท่ากับ r มุมซีตาดังนั้น z เท่ากับ r ก็คือ 5 นะครับ มุมซีตาก็ 36.87 ตอบนะครับ ตัวนี้ก็คือเราเขียนอยู่ในรูปแบบของต่างๆนะครับ มีอยู่ 4 แบบนะต่อไปครับ หัวข้อ 3.6 การคำนวณจำนวนเชิงซ้อนด้วยวิธีต่างๆนะครับขั้นตอนแรกเรามาดูวิธีการบวกลบจำนวนเชิงซ้อนก่อนนะครับ การบวกและการลบนี้นะครับเขาจะให้รูปแบบของสมการอยู่ในรูปแบบ rectangular form นะครับ เพื่อง่ายในการวิเคราะห์ก็คือเราเอาจำนวนจริงกับจำนวนจริงมาบวกกันนะครับ เอาค่าจำนวนจินตภาพกับจินตภาพมาบวกหรือลบกันนะครับเรามาดูตัวอย่างที่ 3.3 ครับกำหนดให้ z1 เท่ากับ 4 บวก j6 นะครับ และ z2 เท่ากับ 3 บวก j2 นะครับจงหานะครับ กอไก่ z1 บวก z2 เห็นไหมครับ z1 ก็คือตัวนี้นะครับ z2 ก็คือฝั่งนี้นะครับ ขอไข่ z1 ลบ z2 กอไก่เป็นวิธีการบวก ขอไข่เป็นวิธีการลบนะครับ วิธีทำนะครับกอไก่เรามาดูครับ z1 บวก z2 นะครับเราก็แทนค่าเลยครับ z1 เท่ากับ4บวก j6 เห็นไหมครับเอา4บวก j6 ลงมาแล้วก็ใส่วงเล็บให้เรียบร้อยนะครับ เพื่อจะเป็นเซตของใครเซตของมันนะครับบวก z2 นะครับ z2 ก็คือฝั่งนี้นะครับ3บวก j2 นะครับ ต่อไปเราทำวิธีการบวกกันเลยครับ4บวก นั่นแหละครับ ตัวนี้ ผิดตัวนี้เขาแทนค่าเลยนะครับ4บวก3เห็นไหมครับเอา4บวก3มาจำนวนจริงนะครับ4บวก3 7เห็นไหมครับ6บวก2เป็น8เห็นไหมครับตัวนี้6บวก2เป็น8ดังนั้นข้อนี้ตอบ7บวก j8 อันนี้คือคำตอบนะครับ เรามาดูขอไข่ครับ z1 ลบ z2 นะครับเราก็แทนค่าเหมือนเดิมz1 เท่ากับ4บวก j6 นะครับลบด้วย ในวงเล็บ3บวก j2 นะครับ4ลบ3เหลือ1เห็นไหมครับ6ลบ2เหลือ4ดังนั้นตัวนี้ตอบ1บวก j4 นะครับอันนี้คือวิธีการลบ ตัวนี้เขาจับให้เรียบร้อยนะครับก็คือข้างหน้ากับข้างหน้าเอามาลบกันข้างหลังกับข้างหลังมาลบกันนะครับ ส่วนในกอไก่เหมือนกันครับข้างหน้ากับข้างหน้าเอามาบวกกัน ข้างหลังกับข้างหลังเอามา บวกกันนะครับก็จะได้คำตอบนะครับ อันนี้ก็คือในรูปแบบของ rectangular form นะครับก็จะทำวิธีการบวกลบได้ง่ายนะครับ ต่อไปนะครับ วิธีการคูณจำนวนเชิงซ้อนนะครับ วิธีการคูณจำนวนเชิงซ้อนส่วนมากเนี่ยเขาจะจัดให้อยู่ในรูปแบบของ polar นะครับ วิธีการคูณก็จะง่ายนะครับ ก็คือเอาค่า r กับค่า r เอามาคูณกันเลยนะครับ มุมก็เอามาบวกกันนะครับแต่ถ้าเป็นการคูณเราจำไว้เลยนะครับเป็นสูตรตายตัวเลยนะครับ เอา r กับ r มาคูณกัน เอามุมมาบวกกันนะครับ ตัวอย่างที่ 3.6 กำหนดให้ z1 เท่ากับ 5 มุม 25 องศา และ z2 เท่ากับ 3 มุมลบ 70 องศานะครับ จงหา z1 คูณ z2 นะครับ แล้วก็ ทำการคูณนะครับ 5คูณ3เท่ากับ15เห็นไหมครับ25บวกลบ7บวกลบ7บวกกับลบเป็นลบนะครับ ดังนั้นก็ติดหนี้อยู่70บาท เอาไปใช้หนี้25บาทนะครับ ก็จะเหลือ หนี้อยู่ ลบ45บาทนะครับ อันนี้คือวิธีง่ายๆคิดง่ายๆนะครับอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังนะครับ ดังนั้น คำตอบก็คือ15มุมลบ45นะครับ เห็นไหมครับ เอา r มาคูณกันเอามุมมาบวกกันนะครับตามสูตรนี้เลยนะครับ ตัวอย่างที่ 3.7 นะครับเอาอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ กำหนดให้ z1 เท่ากับ2ลบ j3 และ z2 เท่ากับ4บวก j3 นะครับ จงหา z1 คูณ z2 ถ้าเป็นรูปแบบนี้นะครับ เรามาดูวิธีเราจะทำยังไงนะครับ ขั้นตอนแรก เราจะเอามาคูณกันนะครับ ตัวนี้มันคูณกันเลยได้ไหมครับ4คูณ2เป็น8 3คูณ3เป็น9ตัวนี้ j 12 j 6ลบ1แต่ถ้าในรูปแบบแบบนี้นะครับ เราจะดูแล้วงงนะครับ วิธีที่ไม่งงก็คือทำไมครับเราต้องแปลงจาก rectangular ตัวนี้นะครับ ให้เป็น polar ตัวนี้ก่อนนะครับ แปลง z2 อยู่ในรูปของ rectangular ให้เป็นแบบ polar form นะครับ เราก็มาทำเหมือนขั้นตอนวิธีที่ตัวอย่างที่ 3.6 นะครับ เดี๋ยววิธีการแปลงนะครับอาจารย์จะ เพิ่มเติมให้นะครับเพราะว่าเราต้องกดเครื่องคิดเลขนะครับ ในเครื่องคิดเลขคำนวณทางวิศวกรรมของเราจะมีการแปลง rectang เป็น polar แล้วก็การแปลงแบบ polar เป็นแบบ rectang นะครับ ถ้าเราไม่คิดแบบวิธีนี้นะครับมันก็จะ ยุ่งยากนะครับ คำตอบตัวนี้ก็จะได้16 17ลบ j 6นะครับ ดูกันต่อไปนะครับ สุดท้ายการหารนะครับ การหารจำนวนเชิงซ้อนนะครับก็คือ มีรูปแบบวิธีเหมือนกันกับวิธีคูณนะครับแต่การหารก็คือเขาจะเอาค่า r กับค่า r เอามาหารกันนะครับ r กับ r หารกัน เอามุมมา ลบกันนะครับ ดูจากสูตรนี้นะครับ z1 หาร z2 นะครับตัวนี้คือ z1 เท่ากับ20มุมลบ30 z2 เท่ากับ5มุมลบ75 สังเกตดูข้อแทนค่าครับ R1 ก็คือ 20 เอา 20 ลงมานะครับ R2 ก็คือ 5 นะครับ 5 4 20 มุมมาลบกันนะครับ ลบ 30 ลบ 75 นะครับ เรากดเครื่องคิดเลขออกมาก็จะได้ 45 องศานะครับ ตอบ 4 มุม 45 องศานะครับ สำหรับ จำนวนเชิงซ้อนนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ